สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง BBikeMoto Chanel นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับรถที่เป็นกระแสค่อนข้างมาแรงเลยนะครับ ตอนนี้กับเจ้า Honda นะครับ ADV สามห้าศูนย์ นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์นะครับ เปรียบเทียบสเปคคร่าวๆนะครับผมกับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับผม โอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับสำหรับ All New ADV สามห้าศูนย์ นะครับผม คันนี้ก็จะจัดอยู่ในประเภทรถแบบครอบครัวนะครับผม สกูตเตอร์ Adventure นะครับ คลาสกลางนะครับผม สามร้อย ซีซี นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Forza นะครับ สามห้าศูนย์ นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะครับ ขนาด สามร้อยสามสิบ ซีซี นะครับ สี่ วาล์วนะครับผม ตัวนี้จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า แรงม้านะครับ ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับผมแล้วก็แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับผม ส่วนในเรื่องระบบการระบายความร้อนนะครับ จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม ตัวนี้จะมีหม้อน้ำอยู่ที่ด้านหน้านะครับผม เป็นแผงหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับผม ส่วนช่วงล่างนะครับผม ด้านหน้าจะเป็นโช้ค upside down นะครับผม ขนาด สามสิบเจ็ด มิลนะครับผม พร้อมโช้คหลังนะครับ sub tank คู่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นของ Showa นะครับผม เป็น Showa Standard ติดรถมาเลยนะครับผม ส่วนในเรื่องของล้อนะครับผม ล้อหน้าจะให้มาขนาดอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะครับผม และล้อหลัง สิบสี่ นิ้วนะครับผม มีระบบ traction control นะครับผม สามารถกันออกตัวล้อฟรีได้นะครับผม กันล้อฟรีทิ้งได้นะครับ ส่วนเรื่องช่องเก็บของนะครับ ใต้เบาะนะครับ จะมีความจุอยู่ที่ สี่สิบแปด ลิตรนะครับผมสามารถนะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ full face นะครับผมได้ถึง สอง ใบเลย มาในส่วนของระบบไฟนะครับผมระบบไฟหน้าและไฟท้ายนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับผมเป็น แอล อี ดี รอบคันเลย รวมไปถึงไฟเลี้ยวหน้าหลังด้วยเช่นกันครับ ไฟจะให้ความสว่างแบบ Daylight นะครับผมคือสว่างทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับผมโอเคครับ ในส่วนของช่องเก็บของคอนโซลหน้านะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี นะครับผม Type C นะครับผมเป็นช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C นะครับ ก็ในส่วนของหน้าจอมิเตอร์นะครับ ก็จะเป็น Full แอล ซี ดี นะครับผมตัวนี้ก็จะให้หน้าจอเป็นหน้าจอสีนะครับผม ในด้านของระบบกุญแจนะครับ Honda ADV สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับ จะมาด้วยระบบ Honda Smart Key นะครับ หรือเป็น Keyless นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Windshield นะครับ หรือว่าชิลหน้านะครับ ตัวนี้จะสามารถปรับได้ถึง สี่ สเต็ปนะครับผม หรือว่า สี่ เลเวลนะครับในส่วนของสีที่มาตอนนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะครับผม จะมีเป็น สีเทาดำนะครับ Spangle Silver Metallic นะครับผม แล้วก็จะเป็นสีดำนะครับ Matte Chromium นะครับ Black แล้วก็จะมีในส่วนของ Carnelian Red Matte นะครับผมจะเป็นสีแดงดำ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ของเจ้า ADV สามห้าศูนย์ นะครับ น้องใหม่ล่าสุดที่กำลังจะออกมานี้นะครับผมก็เร็วๆนี้อาจจะมีให้เห็นนะครับที่ Bbikeshop นะครับผม อ่า อันนี้ spoil ไว้ก่อน spoil ไว้ก่อน โอเคครับสำหรับ อี พี นี้เราก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ด้านล่างนะครับผมสำหรับ อี พี นี้เราก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ